สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับป้าน้องแหมแล้วเนาะ วันนี้ป้าน้องจะมีข่าวตลกตลก <laughs> ป้าน้องมีข่าวตลกตลกจะมาอู้หื้อฟังนะเจ้า ตี้มาเลเซียเปิ้นดัง ตี้เปิ้นดังนะเจ้า ห่างจากบ้านป้าน้องไปก็หลายกิโลอยู่แหละ ก็เป๋นประมาณ 40-50 กิโลอยู่แหละ จากเปิ้นดังนะ เดี๋ยวนี้เปิ้นมีวิธีใหม่ เปิ้นขายของ ขายของแบบใส่ตะกร้าเจ้า คิดว่าช่วงโควิดนะ ช่วงโควิดเปิ้นก็เลยขายของแบบใหม่ <laughs> ใส่ตะกร้า ตะกร้านึ่งมันมีอยู่ 5 เหรียญ 10 เหรียญ 20 เหรียญ แล้วก็ 30 เหรียญ มันมีหลายอย่างในตะกร้านึ่งมันมีป๋าหมึก มีกุ้ง มีผัก มีป๋า หรือว่ามีหมี่ มีหลายอย่างอยู่ในตะกร้านั่นนะ มันก็แล้วแต่ราคาแหละเนาะ ตี้บ้านป้าน้องนี่ก็มีเหมือนกั๋นนะ คนตี้ว่าไอ้ ตี้ขายของเป๋นตะกร้าตะกร้านะ บ้านป้าน้องนี่เขาขายบ่ใจ้ใส่ตะกร้า ของตี้บ้านป้าน้องนี่เขาใส่จาน ใส่เป๋นจาน มีผัก มีหมี่ มีถั่วงอก บางจานก็มีก๋วยเตี๋ยว มีมะเขือส้ม อะหยังก็ เต้าหู้ มีเต้าหู้ มีอะหยังหลายอย่าง คิดว่าถ้าเฮาเอาไปทำผัดหมี่ ถ้าผัดก๋วยเตี๋ยวนี่ บ่ต้องซื้อหลายอย่างละ ซื้อจานเดียวมันก็ผัดได้ละ <laughs> แต่ว่ามันบ่มีป๋า บ่มีกุ้ง บ่มีป๋าหมึกแค่นั้นเอง แต่ว่าจานนึ่ง 3 เหรียญ 5 ถูก ถูกเนาะ จานนึ่ง 3 เหรียญ 5 ถ้าว่าคิดเป๋นเมืองไทยก็ประมาณสัก 30 บาท เมืองไทยนะ ถ้าคิดเป๋นเงินไทยก็ประมาณ 30 บาท มีทุกอย่างอยู่ในนั้นน่ะ มีทั้งผัก ทั้งหมี่ ทั้งถั่วงอก ทั้งเต้าหู้ <laughs> มะเขือส้ม มีหลายอย่างอยู่ในนั้นเนาะ แต่อันนี้มันเป๋นของเปิ้นดัง เปิ้นดังนี่ของมันจะเยอะหน่อยเนาะ ของเปิ้นดังของมันนักเนาะเจ้าเนาะ ตะกร้านึ่งมันก็มี บางอันก็มีป๋าหมึก มีกุ้ง มีป๋า มีผัก มีหมี่ก็มี บีฮุนก็มี หลายอย่างนะ แต่ว่าทำแบบนี้ดีเนาะ มันประหยัดดีนะ เวลาเฮาซื้อตะกร้านึ่งเนาะ เฮาก็จะได้เอาไปทำหมดเลย บ่ต้องไปหาซื้อตี้อื่นแล้ว ยกตะกร้าเลย ป้าน้องก็ชอบซื้อเหมือนกั๋น เวลาป้าน้องไปตลาดนัดเนาะ ป้าน้องก็ซื้อแบบเป๋นจานนั่นน่ะ โอ้ ถ้าว่าเมืองไทยเยียะจานี่เนาะก็ดี จะได้ว่าลดต้นทุนลงจัดนักเนาะเจ้าเนาะ ปี้สาวตี้อยู่อันนราธิวาสนั่นนะ เวลาแกมา แกก็ชอบซื้อแบบนี้แหละ แกบอกว่า เออ ถูกดีนะ มาเลย์ก็มีขายแบบนี้เนาะ เมืองไทยบ่มี ว่าเจ้า เปิ้นบอกว่าเมืองไทยบ่มีนะเจ้า มีแต่มาเลย์เนี่ย ตี้หันไปแล้ว เฮาซื้อไปจานนึ่ง เฮาก็ทำได้เลย บ่ต้องไปเดินหาทีละอย่างละอย่าง คุ้มทุน อิตนา <laughs> คุ้มทุน <laughs> อยากจะหื้อเมืองไทยเปิ้นเลียนแบบน่ะ ตี้จะเอามาลงนี่นะ อยากหื้อเมืองไทยเปิ้นเลียนแบบเนาะ มีอันเป๋นจาน ผ่อจานนี้ จานนี้ 5 เหรียญ มันมีหลายอย่างเนาะ เฮาซื้อ 5 เหรียญ เฮาก็ไปทำ เฮาจะเอาไปทำกับข้าวก็ได้ เฮาจะไปทำผัดหมี่ผัดอะหยังก็ได้ นะ จานนี้ 10 เหรียญ 10 เหรียญนี่ผ่อมันมีกี่อย่าง คิดว่าคุ้มทุนน่ะเนาะ แบบนี้อะ ขายคุ้มทุน ได้กำไรก็บ่ได้ ก็เฮาก็บ่ได้กำฮู้เนาะ <laughs> ได้ก็บ่ได้ มันก็คงจะได้แล้วแหละ ได้นิดๆ หน่อยๆ เลยเนาะ ช่วงโควิด <laughs> ความจริงเปิ้นขายเป๋นจานนี่ ตี้ยิตาตี้บ้านป้าน้องอยู่ขายเป๋นจาน มันมีมาเมินแล้วนะ มีมาเมินแล้วเจ้า มีมาจะเป๋น 10 กว่าปี๋ละ ตี้ขายเป๋นจาน ยกจานนี่นะ แต่ว่าเปิ้นดังนี่เขาเพิ่งจะทำ แต่ว่าของเปิ้นดังนี่มันก็แพงหน่อย เพราะมันมีหลายอย่างอะเนาะ มีกุ้ง ผ่อกุ้ง มีปลาหมึกก็ตั๋วใหญ่ๆ มีหลายอย่าง ผ่อมีแต่ละตะกร้าผ่อน่ะ มันมีราคากำกับ กี่บาท กี่บาท กี่เหรียญ กี่เหรียญ 5 เหรียญ 10 เหรียญ 20 เหรียญ 30 เหรียญ มันมีอันราคากำกับไว้หมดกู้อย่างเลย ขอบคุณจะนัก ขอบคุณจะหลายนะเจ้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์หื้อป้าน้องนะเจ้าเนาะ นี่ป้าน้องเปิดช่องใหม่นี่ ก็เสียดายนะ ช่องมันอยู่ว่างๆ เฉยๆ <laughs> ก็เลยลงตรงนี้พ่อง ไอ้ตี้มันเป๋นข่าวๆ อะหยังเป๋นข่าว เป๋นข่าว เป๋นเรื่องข่าวของทั้งไทยทั้งมาเลย์อะหยังแบบเนี้ย ป้าน้องจะเอามาลงในช่องนี้ แต่ว่าถ้าว่าเป๋นข่าว เป๋นเรื่องชีวิตประจ๋ำวันก็ไปลงในช่องกะว่ากวยไทยปู้นเนาะ ขอบคุณจะนักนะเจ้า กดไลก์กดแชร์นะเจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณเจ้า